สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนค่ำๆเนาะค่ะ เจอกันที่ครัวเจลอตเตอรี่อีกแล้วนะคะคุณผู้ชม มื้อนี้ เจลอตเตอรี่เฮ็ดหยังเนาะมื้อนี้ สวัสดีค่ะ เจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เอา
เจ๊สีอันนั่น
<laughs> อันไหนล่ะเจ
เจ๊สีเฮ็ดแปะซา
แปะซะ
ปลาหนึ่งไว้ในในครัวมันได้ไปหมู
ค่ะแปะซะปลา
หนึ่งไว้แล้ว แปะซาปลาค่ะ แล้วก็
โอ้
หมูกับมักไว้อยู่ที่แม่หมู
ค่ะ
แต่ว่าเบาเถาว่าสิเฮ็ดแปะซาหรือจังใดเพิ่นสิให้ทอดบ่เจ๊กับลูกเห็นบ่หมูมักไว้หั่น
วันนี้ ค่ะ เห็นค่ะ
เดี๋ยวเจ๊มาเบิ่ง
เอา
อันนี้มักมักเมนูอัน
มื้อนี้ มื้อนี้ มีหลายเมนู
แม่นเพราะว่าบ่รู้ว่าแม่หมูกับบ่าวเฒ่าอยากกินแปะซะ
อ๋อ
มักไว้แล้ว
ซี่โครงหมู
ซี่โครงหมู
โอ้ ค่ะ
ที่เจ๊ว่าสิทอด
ที่ทอด
แต่ที่นี่เพิ่นไว้ทอดก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวเจ๊สิเฮ็ดน้ำจิ้ม
ค่ะ เอาค่ะผู้ชม มื้อนี้เนาะค่ะ บ่าวเฒ่ากำลังมา
แต่ว่าไปเบิ่งหนึ่งปลาเด้อ
จ้ะ
เจ๊มักไว้แล้วปลาสดมันแซ่บอยู่ดอก
อ๋อ จ้ะ บ่าวเฒ่ากำลังมานะคะผู้ชม วันนี้นะคะ อต้นเศรษฐีนะคะ เพิ่นได้ส่งชุดลับสามตัวตรงๆมาให้นะคะผู้ชม ปูว่าเนาะค่ะ เข้ามาสามสี่งวดแล้วเนาะค่ะ แต่ว่า
ว่าแต่เคยได้ยินที่แม่หมูโดนล่ะ
จ้ะ แม่หมูก็จะลงให้เป็นงวดแรกนะคะคุณผู้ชม จะลงให้เป็นงวดแรก เบิ่งไว้ก่อนก็ได้เนาะคุณผู้ชม จะเข้าดีคือปูว่าบ่เนาะค่ะคุณผู้ชม แต่ว่างวดที่ผ่านมานะคะ ชุดสองตัวปูก็เน้นให้คักคือหนึ่งหกหกหนึ่งนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าอาจารย์เจ๊หัวแต่ได้ยิน
ก็เข้า อต้นเศรษฐีแต่แต่ก่อนเพิ่นก็เคยลงช่องอยู่ค่ะ
ค่ะ แม่น
เจ้แล้วก็ ก็หายไปค่ะเพิ่นก็
ค่ะ แม่น
บ่ว่างเนาะปูก็บ่ค่อยว่างก็เลย
แม่นเพิ่นบ่ว่า
บ่ได้ไปอันนี้
แต่ว่าหัวบ่ได้ลงบ่เห็นแม่หมูลงโดนแล้วนะก็เจ๊สิทัก
แม่นค่ะบ่ได้ลงโดนแล้วเพิ่งลงไปงวดเมื่อกี้นี่หกหนึ่งก็เข้าเจ้
ไม่ฝัน
เข้าหกหนึ่งหนึ่งหกนะคะ
บางนึงมันบอกแม่หมู
เอา
จ้าบางหนึ่งหัน
ไปดูครัวบ้านๆนะครัวลงโปงเปง
บัดนี้จะเฮ็ดอีหยังบัดเนี่ย
เอาแค่น้ำจิ้มแหม
ครัวบ้านๆ
โอ้ยทำน้ำจิ้ม
แต่น้ำจิ้มเสียพริกสดหรือธรรมดา
ก็แล้วแต่เจ๊แล้วแต่
เมื่อนี้ท่านผู้ชม
แต่ว่าแม่หมูข่อยรู้ว่าเจ้ามัก
เจ๊
บ่าวเฒ่านะครับผม
ไข่แน่นอนเลย เห็นปะ
<laughs> กินได้เบิดเจ๊
นี่
อย่ามาเว้าทอมตน
จ้า
สามตัวตรงๆลง
รู้อยู่แล้วว่าชอบไข่
จ้า
ให้ท่านผู้ชมเด้อท่านผู้ชมเด้อ
มันตัวเราก็เหมือนไข่
อืม
นะครับจาก
แล้วผักเลยเบิ่งแหน่ให้
อต้นเศรษฐี
เอฟ ซี เบิ่งนำแหน่ผักน่ะ
ย่านมันย่อยใส่เบ้าเถ่าละ
คือเห็นเพิ่นจอกันนี่แหละครับ
อ๋อพุ่นน่ะ
อุ๊ยจุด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 
ผมเพิ่นไปจอกันซุมือเออ
พุ่นน่ะผักค่ะท่านผู้ชมป๊าดผัก
เมนู
บ่แม่นว่าเอามากินเอามาเกลี่ยหมู
เกีย
<laughs> เอามาเกลี่ยหมูเดะนี่เจ๊
บอละอุ้ย
เอาไฟคือเป็นปึ๊บปึ๊บพับพับ
มันคือจะ
ป๊าด ผักชีก็งามเนาะ
อืม
พักปลายแต่ท่านผู้ชมมาเนี่ย
เฮ็ดแป๊ะซ่าแม่เบาเถ่า
เฮ้ยแปะซะ
ปลาหนึ่งแล้ว
อ่ะสวัสดีครับเจ๊กิ๊บเก๋
สวัสดีค่ะ
ครับเจ๊หน้าใสนะครับไม่ใช่เจ๊หน้าแร่
เอออันอันแรกเลยเก่า
อ่าเอาเอาเจ๊
ถ้าซีเรียสแก่แล้วดิ
ต้องทำหน้าสวยๆนะเพราะว่าจะได้ทำรูปรูปสวยๆให้
โอ้ ย เมื่อคืนไปเบิ่งคอมเมนต์แหม่
เอฟ ซี คนวางหน่อยเจ๊
เพิ่นว่าโอ้ยเนาะเรียกตนเจ้ว่า
เออ สวยสวยท่านผู้ชม เจ๊แล้วลงรูปไหนก็สวยแล้วว่า
เออ
เออ
เพิ่นว่า
อืม
โอ้ยเดี๋ยวตนเจ้เนาะว่าสั่นในคอมเมนต์เป็นเป็นเป็นหลายๆคอมเมนต์อยู่ดิ
เออ เออ
อืม
เพิ่นว่าเบ้าเฒ่าเฮ็ดเจ้
เห็นรูปเจสวยเกินไปบ่
สวยเกินไป
เออ
สวยขยี้ใจเลย
เออเจแล้วสวยครับคนสวยจิตใจก็สวย
มันก็บอกไปยังสั่นแหละ
ป๊าดผักท่านผู้ชมอืม
สี่พัน เอ้าบ้าวเฒ่าวังเว้นเจนเสื้อกระดูกหมูไว้เจมักไว้เด้
อ่ะ มักจะเศร้าว่าจะทอดบ่เจ
ว่า ว่าจะทอด
อ่า
แต่วันนั้นก็สิเอาเขาฟีดไว้ด้วย
ไปบ้านมาดามมื้อนี้นะครับมาดามเพิ่นเลยว่าเดี๋ยว
ปลาแซ่บปลานัวอยู่
เออเพิ่นเลยว่าเดี๋ยวลงปลานะครับก็เลยอุดหนุนมาดามเพิ่น
เอ้แต่ว่าปลาเราอ้วนอยู่ดิ
เออ
อันเขาจะว่าปลาละหวานหวาน
อืม
บ่
ปลาบอก
หวานบ่หวานก็จะได้กินมื้อนี้แหละเนาะ
ก็เป็นแต่แซ่บอยู่นะครับตัวกำลังพอดี
บ่บ่ปลาเราอ้วนอยู่แม่หมู
ตัวก็อ้วนแม่น
อืม
ปันปันร้านทรงอยู่ตลาดเนาะมันมัน
อืม
อืม
อ้วน
เล่าเล่ากับขายต่างให้แหละท่านผู้ชมก็อุดหนุนมาดามเพิ่น
ก็ว่าอยู่คือได้หลายแถเจ้ว่า
อืม ซีโร่เซ่ล่ะคั่วละบ่
คั่วเรียบร้อยแล้ว
เออ
ตกพูละโลพอดี
อันอันนั้นอยู่หัน
เออ
สี่คนสี่โล
แล้วปานนั้นเบ้าถามว่าเขาเฮ็ดไปสันเขาปิ้งน้ำบอกว่าเจ๊ก็เลยคั่วไว้
พูดถึงท่านผู้ชมมื้อวานก็กินต้มปลาเบ้าเท่ากับ กินซุมื้ออะไรกะ
สิเริ่มทอดนั้นบ่กระสันทอดเสริมบ่ทอดกับข้าวบ่
เออ นี่เอานะครับเมนูก็ดีด้วยครับ นะครับ
กินผักเยอะๆนี่สิเฮ็ดน้ำจิ้ม
ไม่มีไขมันนะครับท่านผู้ชมผุนพัก ผักบ้านเฮาเฮ็ดน้ำจิ้มแปะซะเพิ่นได้กินแปะซะ
น้ำจิ้มแปะซะ
แต่ว่าบ่าวเฒ่าย่ำแรงกับบ่ปานใดดอกครับช่วงนี้โอ้ไฟปุบปับปุบปับ
ไฟตก
ก็อันทอดปลาอันทอดนั่นจักหน่อยบ่
ไฟใด
มื้อนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับบ่าวเฒ่าก็ได้คุยกับอต้นเศรษฐีนะครับ
อืม
เอ่อ
ได้ยินแม่หมู
ปูเพิ่นก็ส่งมาให้เพิ่นว่าเป็นชุดลับเด้อบ่าวเฒ่าเพิ่นว่าเอ่อธรรมดาบ่บอกเด้นี่ นะครับเพิ่นว่าเอาส่งให้บ่าวเฒ่าหาอยากลงให้ เอฟ ซี นะครับเดินดีมาแล้วนะครับเข้ามาแล้วสี่งวดนะครับผมแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีหลุดอยู่ปูเพิ่นว่า แต่ว่าเดินดีที่เดินเข้ามานี่สี่งวดแล้ว
แต่แต่บ่าวเฒ่าลงในงวดที่เท่าไหร่คะ
นะครับ อ่างวดนี้นะครับปูเพิ่งส่งมาให้นะครับเป็นชุดลับสามตัวตรงๆเด้อท่านผู้ชมเด้อธรรมดาปูจะจะบ่ให้เด้พี่น้อง
โอ้
นะครับก็เลยว่าปูส่งมาให้แน่ปูเลยว่าเอา
เอาไผเขาคือเป็นกาแฟ
นะครับปูส่งมาให้
อืม ก็ดีตัวยกมือสาธุเนาะ
นะครับ แต่ว่าจะเข้าไปหาปูอีกรอบนะครับใกล้ๆพุ่นละจังจะเข้าไปหาปู ใกล้ๆจะพา เอฟ ซี เข้าไปหาปูอยู่นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอ่างวดที่ผ่านมาไปหาปูนะครับปูให้เก้าหนึ่งหก แล้วก็เน้นหนึ่งหกนะครับหนึ่งหกหกหนึ่ง นะครับมาตัวเน้นปูเลย
ทอด
อ่า นะครับชุดต่องวดปูให้แล้วเด้อท่านผู้ชมบ่าวเถาลงให้แล้วชุดบนปูเน้นศูนย์เก้าสามมั้ง นะครับเก้าสาม อ่าล่างนี่เด่นศูนย์ศูนย์หกกับศูนย์เจ็ดนี่แหละนะครับที่ปูให้ที่บ่าวเถาไปหาปู
อืม
อ่า แต่ว่ามือนี้บ่าวเถาจะลงจะเป็นชุดลับสามตัวตรงๆนะครับ
อืม
ปูว่าเป็นชุดลับเด้อบ่าวเถาเด้อธรรมดาจะบ่ให้ นะครับปูว่าย่านหาบ่ได้
สตูดิโอคือพิบพิบแพบ
<laughs> อันนี้หนึ่งยังนะเจ้เนี่ย
อันนี้นึ่งข้าวค่ะ
หนึ่งเขานะครับ
ปลานั่นเจ๊หนึ่งไว้ในเฮียนแล้ว
เอาปลาปลาเจหนึ่งในเฮียน
เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่า
แต่ถ้าเราซุก
บ่าวเถาพูดถึง ถ้ากิน ซุมือก็เบื่อไหมครับ อ่ะท่านผู้ชมนะครับ เจแล้วก็เตรียมนี่แหละ
เตรียมแล้ว
แปะซาปลานิ่น
ค่ะ
นะครับปลาได้มาจากบ้านมาดามได้ท่านผู้ชมได้มันนี้ไปบ้านมาดามนะครับ มาดามเพิ่งก็เลยให้คนมา
ปลาอ้วนดี
มาลงปลาให้เป็นบ่อธรรมชาติ
เดี๋ยวแซ่บบ่แซ่บสิลงในคลิปหน้าดอก
อ่านะครับ เดี๋ยวจึงมาเบิงอันนี้ก็พักสดช่วงนี้พักหลาย
แม่น
เอานะครับ มาเบิงน้ำกันนะครับออต้นเศรษฐีนะครับ ปูทรงมาให้บ่าวเถาแล้วนะครับ เป็นชุดรับสามตัวตรงๆนะครับ เดินดีมาสี่งวดแล้วนะครับก่อนก่อนสี่งวดปูกว่ามีหลุดอยู่นะครับ
อืม
มีหลุดอ่าแต่ว่าที่เขามานี่สี่งวดติดแล้วนะครับเป็นชุดสามตัวตรงๆนะครับ เอาปูส่งมาให้ก็จะลงให้ เอฟ ซี อ่าได้คุยกับปูที่จริงปูจะบ่ให้ที่ท่านผู้ชมนะครับก็เลยว่าเอาปูผดภายนะนะครับปูได้ส่งมาให้
ถ้าเพิ่นให้บุญเนาะ
นะครับ เออเพิ่นมาย่านหาบ่ได้ย่านมันดังเอามาเบิ่งน้ำกันนะครับแล้วก็มาเบิ่งชุดที่ปูส่งมาให้น้ำครับผมชมนะครับชุดที่นะครับที่ปูส่งมาให้นะครับผมนะครับอต้นเศรษฐีนะครับเป็นชุดสามตัวตรงๆนะครับอ่าชุดบนตรงๆนะครับท่านผู้ชมอ่านี่ครับชุดที่ปูเพิ่งส่งมาให้อ่าเป็นชุดรับสามตัวตรงๆหนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งแปดเก้า หนึ่งเก้าเก้านะครับถ้าตัดสองตัวกับแปดศูนย์ เก้าศูนย์ แปดเก้า เก้าเก้านะครับถ้าวิ่งนะครับถ้าเด่นคือเก้ากับศูนย์ท่านผู้ชมนะครับอันนี้ชุดที่ปู่ส่งมาให้นะครับท่านผู้ชมอ่านี่ครับปู่เพิ่งส่งมาให้เมื่อนี้ละด่วนๆเลยนะครับเอาบ่าวเฒ่าเขียนให้ตัวใหญ่ๆนะครับพอใหญ่ไม่ใหญ่นะครับอ่าหาเพิ่นมองบ่ชัดนะครับออต้นเศรษฐีครับออต้นเศรษฐีครับผมสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอันนี้เป็นชุดสามตัวตรงๆได้ท่านผู้ชมได้อนะครับซ่อมมึงกรนะครับเบิ่งกรก็ได้นะครับหรือผู้ใดมักก็ไปหาหยิบจับนะครับรางวัลเลขท้ายสามตัวนะครับเผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวนะครับท่านผู้ชมหาลอตเตอรี่ไว้นะครับแต่ว่าปูว่าเขาสามตัวมาสี่งวดแล้วนะครับงวดนี้จะเป็นจังไดที่จริงอ่ะปูว่าจะเก็บใบเงียบๆเด้ท่านผู้ชมนะครับได้คุยกับปูปูเลยว่าเอานะครับถ้าบ่าวเฒ่าอยากจะลงก็เอาไปลงให้ เอฟ ซี เบิ้งนะครับให้เพิ่นเพิ่นเบิ่งก่อนก็ได้เพราะว่างวดนี้เป็นงวดแรกที่บ่าวเฒ่าได้มานะครับแต่ว่าเดินดีมาสี่งวดแล้วท่านผู้ชมจะเป็นจังไดงวดนี้นะครับหนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งแปดเก้า หนึ่งเก้าเก้านะครับชุดสามตัวตรงๆนะครับจะเดินดีบ่ถามากงวดนี้งวดที่ห้านะครับที่ปูส่งมาให้ก็จะมีแปดศูนย์ เก้าศูนย์ แปดเก้า เก้าเก้านะครับชุดตัดสองตัวนะครับอันนี้เป็นชุดบนนะท่านผู้ชมเด้อนะครับพาผู้ใดมากลางก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับถ้าเด่นเด่นกับตรงกับปูนะครับปูเด่นเก้านะครับเด่นเก้ากับศูนย์นะครับวิ่งเก้ากับศูนย์ท่านผู้ชมถ้าวิ่งวิ่งเก้ากับศูนย์ นะครับผม อ่าไปหาปูมาต่องวดแล้ว ไปหาปูมาตั้งแต่ต่องวดแล้วนะครับงวดที่ผ่านมานะครับหนึ่งหกหกหนึ่ง นะครับชุดบนปูให้ศูนย์เก้าสาม นะครับชุดล่างปูให้ติดศูนย์นะครับศูนย์หกศูนย์เจ็ด นะครับบ่าวเถาจะพาเดินทางไปหาปูอีกรอบใกล้ๆวัน นะครับประมาณใกล้ๆวันที่ สิบหกธันวาคม จึงจะไปหาปู สิบหกธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงจะไปหาปูอีกรอบนะครับ อันนี้ก็อยู่สตูดิโอนะครับครัวมรกปงเปงนะครับครัวเจลอตเตอรี่นะครับ
ตัวบ้านๆ
เจอกันทุกเย็นนะครับท่านผู้ชมเออ
เอาไว้ดีกว่า
เดี๋ยวแต่เจ
นะ
อันนี้เป็นเฮ็ดแปะแปะซะ
ลวกเข้าไปกินแล้วตำหุ้งก็ได้
จ้ะ
ท่านผู้ชม อันนี้แซ่เส้นมาเจ
ค่ะ
แซ่เส้นจะเฮ็ดแปะซะ
แปะสะต้องใส่เส้นน้ำเนาะ
อืม
หั่นกับเส้น
พันกับ
แต่ว่า
น้ำจิ้ม
เส้น
หมู่บ้านก็กินปลาท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าไทยกินยังซ้ำนะมันเป็นคือบ่อยากเลยที่เจ
เดี๋ยวจะทอดมันมีหนังอยู่บ่ยาก
บ่บ่เป็นหยังครับหมูหมูกับบ่มันมันมันนะครับท่านผู้ชม
บ่แม่นกระดูก
เอาค่ะผู้ชม
อืม
แหม่
จังมากินแปะสะน้ำกันนะคะ
เออ เจว่าพี่จะถามก่อน
เอาค่ะผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะคะเพื่อมักเพื่อชอบเนาะค่ะชุดสามตัวตรงๆอต้นเศรษฐีนะคะ
เอฟซี เพิ่นว่าบ่าวเฒ่าเฮ็ดบาปเจแท้ คือลงคือลงรูปงามแท้ลงรูปเจนะ
บ่คือเจ้เบิ่งว่า
เป็นชุดลับนะคะ
อ่า
โอ้ยน้องว่าสัตว์มันมีผู้หนึงเพิ่นคอมเมนต์มาก็ขอบคุณหลายๆค่ะ
งวดแรกที่ได้ลงนะคะผู้ชม ชุดสามตัวมีหนึ่งแปด
เออเพิ่นเป็นห่วง
บ่าวเฒ่าเพิ่นมาจังสิมา
ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งแปดเก้าหนึ่งเก้าเก้านะคะ
อ้าวท่านผู้ชม อ่า เอฟซีว่าบ่าวเฒ่าเฮ็ดบาปเจแท้
ชุดสองตัวก็จะมี แปดศูนย์เก้าศูนย์แปดเก้าเก้าเก้านะคะผู้ชม
มันก็จังซี่นี่ท่านผู้ชมกับรูปงามแล้ว
แคปหน้าจอตามนี้นะคะ
โอ้ย
เพื่อมักเพื่อชอบเนาะค่ะบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ
เอาเจเพิ่นก็ว่าแล้วท่านผู้ชม
เบิ่งไว้ก่อนก็ได้นะคะ
บ่ม่วนม่วนม่วนตัว
ม่วนกันนะเจ
เอาค่ะ
ม่วน
เนาะ
ผู้ชมสำหรับคลิป
กัน
เอฟซีเพิ่นว่าบ่าวเฒ่าอย่าเฮ็ดบาปเจเพิ่นหลายเอารูปสวยๆเจเพิ่นลงแน่
นี้นะคะ แม่หมูขอท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยเล้ง รวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนนะคะ
คนเฮาอย่า
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ